สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโลกใหม่กับวิจัยสังคมค่ะ ที่จุฬา Radio Plus FM 101.5 MHz นะคะ มาพบกับท่านทุกเช้าวันอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่เวลาประมาณ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาโดยประมาณค่ะ ดิฉันศยามล เจริญรัตน์อยู่กับท่านผู้ฟังในช่วงคุยนอกกรอบกับวิจัยสังคมค่ะ วันนี้มาชวนคุยเรื่องใกล้ตัวของตัวเองนิดนึงนะคะ เพราะเราอยู่ในมหาวิทยาลัยค่ะ บางทีก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะ ว่าเราอยู่กันตรงไหนหรือตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันไปมากน้อยแค่ไหนค่ะ วันนี้เลยอยากชวนคุยกับปัญญาชนสยามท่านหนึ่งนะคะ ว่าเราควรจะอยู่ตรงไหนอุดมศึกษาไทยกำลังเดินไปถึงไหนแล้ว แล้วเราจะไปกันยังไงได้ค่ะ ในช่วงสิ้นปีอย่างนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่เราจะมาลองคุยถึงแผนอนาคต หรือความหวังที่เราหวังกันนะคะ วันนี้รายการได้รับเกียรติอย่างมากค่ะ กับปัญญาชนสยามท่านหนึ่งอย่างที่กล่าวนะคะ อาจารย์สุลักษณ์ ศิวรักษ์นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์นะคะ วันนี้ที่ให้โอกาสรายการมาคุยกับอาจารย์ค่ะ มีคำถามอยากชวนอาจารย์คุย2เรื่องค่ะอาจารย์เรื่องแรกอยากถามอาจารย์ว่า อาจารย์มองบทบาทของมหาวิทยาลัยหรืออุดมศึกษาอย่างอุดมคติยังไงบ้างคะอาจารย์ในมุมมองของอาจารย์
อุดมศึกษาควรจะฝึกให้นิสิตนักศึกษาเป็นตัวของตัวเอง ให้รู้ ว่าอะไรถูกอะไรผิด
ค่ะ
และยืนหยัดอยู่เพื่อความยุติธรรมในสังคม ต้องมีความกล้าหาญทางศีลธรรม
ค่ะ
ต้อง ไม่กลัวเกรงอำนาจอาธรรมต่างๆ
ค่ะ
เราเรียนมาถึงขั้นนี้แล้ว ก็นับว่าเรียนสูงกว่าคนอื่นเยอะแล้ว ต้องเอื้ออาทรต่อคนที่เขาไม่มีสิทธิ์เท่าเรา
ค่ะ
คนที่เขายากจนกว่าเรา เราจะอุทิศชีวิตเพื่อคนเหล่านั้นได้อย่างไร
ค่ะ
ผมว่านิสิตนักศึกษาควรจะ รู้จักตัวเอง
ค่ะ
และรู้จักว่าเรามีบทบาทในการรับใช้คนที่ด้อยกว่าเรา โดยเฉพาะในสังคมไทยโดยใช้ สันติประชาธรรม
ค่ะ อันนี้เป็นมุมมองที่อาจารย์บอกว่านี่คือสำหรับนิสิตในฐานะมหาวิทยาลัยต้องสร้างคนขึ้นมาที่เป็นนิสิตใช่ไหมคะที่เป็นนักเรียนที่อาจารย์บอกทีนี้ในส่วนของตัวมหาลัยเองอะค่ะอาจารย์นอกจากสร้างบุคคลที่อาจารย์บอกว่าอยากได้แบบเมื่อกี้แล้วมันมีมุมอะไรอีกไหมคะที่มหาลัยต้องเป็น
มหาวิทยาลัยนะครับ ก็คือว่ามันใหญ่ขึ้นมาจากวิทยาลัยเติบโตสูงขึ้นมาจากโรงเรียน
ค่ะ
แต่โดยเนื้อหาสาระแล้วก็คือจุดประสงค์คือให้การศึกษา
ค่ะ
และการศึกษาที่มหาวิทยาลัยควรจะให้ก็คือให้ ครูบาอาจารย์ สนใจ ในวิชาการ แสวงหาความจริง แสวงหาความดีและแสวงหาความงาม สามสิ่งนี้ต้องไปด้วยกัน ถ้าเผื่อว่ามหาวิทยาลัยมุ่งแต่ ความเป็นเลิศอย่างเดียว ไม่คำนึงถึงความดีความงาม มหาวิทยาลัยนั้นก็เสียชื่อ
อืม
และตอนนี้มี Business School Business School นี่คนต้องการมากเลย เข้าไปแล้วเรียนแล้วจะได้ร่ำรวย
ค่ะ อืม
เพราะว่ามหาวิทยาลัยเริ่มผิดแผกแตกต่างไปจากจุดประสงค์ดั้งเดิม และตอนนี้เมืองไทยก็จะเอาอย่างฝรั่ง
ค่ะ
อยากจะเป็นเมื่อฝรั่งเป็นอะไรต้องเป็นอย่างนั้น เราน่าจะเป็นตัวของเราเอง เราน่าจะยืนหยัดเพื่อลูกเพื่อหลานของเรา เพื่อบ้านเพื่อเมืองของเรา เนี่ยมหาวิทยาลัยน่าจะคำนึงถึงเรื่องนี้มากกว่าจะไปอ้าขาผวาปีกที่จะไปให้โลกเขายอมรับว่าเราเป็นหนึ่งในบรรดามหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก
อาจารย์บอกว่าเราควรกลับมาเป็นตัวของเราเอง
ครับ
ที่อาจารย์บอกที่มีทั้งความงามและความดีอาจารย์พอยกตัวอย่างให้ได้ไหมคะว่าไอ้ความงามและความดีที่อาจารย์หวังไว้เนี่ยมันน่าจะเป็นแบบไหน
ผมอยากจะเรียนเตือนนะครับว่าเราลืมไป
ค่ะ
เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 อาจารย์ปรีดีพนมยงค์เห็นว่าหัวใจของประชาธิปไตยนั้นต้องให้การศึกษา
ค่ะ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเกิดขึ้นก่อน 2475 แต่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นเกิดขึ้นจากโรงเรียนข้าราชการพลเรือน
ค่ะ
สอนให้คนรับราชการ สอนให้คนเชื่อเจ้าใหญ่นายโต
อืม
สอนให้เป็นขุนนาง จะปรีดีเห็นว่า มหาวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองนั้นต้องสอนให้คนเข้าหาสัจจะและต้องเปิดโอกาสให้ทุกคน
อืม
ธรรมศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยเปิดครั้งแรก
อืม
คนที่อยู่ต่างจังหวัดก็เรียนได้
ค่ะ
แล้วซื้อคำสอนซึ่งแต่ก่อนนี้โรเนลขายถูกๆนะคนอย่างคุณเตียงสิริขันธ์
ค่ะ ค่ะ
เป็นครูอยู่ที่ภาคอีสาน สามารถเรียนจนได้ธรรมศาสตร์บัณฑิต
อืม
คุณเตียงสิริขันธ์ทีหลังสมัครเป็นสส
ค่ะ
ได้เป็นรัฐมนตรี
อืม
และเมื่อทำเสรีไทย คุณเตียงเป็นหัวหน้าใหญ่
ค่ะ
เสรีไทยภาคอีสาน
อืม
และเมื่อ เลิกสงครามแล้ว อาจารย์ปรีดีตั้ง สมัชชาเอเชียอาคเนย์
โอ้
ซึ่งเวลานั้นประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่มีเอกราช
ค่ะ
ตามปรีดีต้องการอุดหนุนเพื่อนบ้านที่ไม่เป็นเอกราช
อืม
สมัชชาเอเชียอาคเนย์นั้น
ค่ะ
องซานตอนนั้นยังไม่ได้เป็น
นายก
เอกราช มาเองนะครับมาจากพม่า
อืม
องซานเจ้าเพชรราช
ค่ะ
เป็นตัวแทนของลาวอิสระ
ค่ะ
แล้วก็ โฮจิมินห์ส่งนายพลเจี๊ยบ
โอ้
นายพลเจี๊ยบคนนี้เป็นคนที่ชนะ ฝรั่งเศสที่เดียงเบียงพูนะครับ
ค่ะ
และถ้าไอ้กันไม่มาช่วยเนี่ยฝรั่งเศสแพ้ที่เดียงเบียงพูแล้ว
อืม ค่ะ
เนี่ยเป็นที่น่าเสียดายว่าคนลืมไปแล้วงาน ที่สมัชชาเอเชียอาคเนย์ซึ่งเกิดก่อนอาเซียน
ค่ะ
40 ปี
อืม
อาเซียนต้องการอย่างเดียวอุดหนุนทุนนิยมแต่สมัชชาเอเชียอาคเนย์ต้องการให้ประชาธิปไตยต้องการเป็นไปในทางสังคมนิยมให้รักใคร่ปรองดองกัน
ค่ะ
ที่ประชุมเลือกคุณเตียงสิริขันธ์เป็นประธานนะครับ
ค่ะ
เนี่ยประธานเพราะได้รับการศึกษา
โอ้ อืม
มาอย่างดีจากธรรมศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็ เลขานั้นคือ เจ้าเพชรราชจากลาว
อืม จากลาว
เนี่ยผมอยากจะให้เห็นว่า มหาวิทยาลัยจะต้องฝึกคนให้มีความกล้าหาญทางจริยธรรม
อือฮึ
ยินดีเสี่ยงชีวิตเพื่อบ้านเพื่อเมือง
ค่ะ
แล้วเราต้องไม่ลืมนะครับ ปีนี้ ปีใหม่เนี่ย เสรีไทยจะครบ 80 ปี
ค่ะ
เพราะถ้าไม่มีเสรีไทยเนี่ยเราแพ้สงคราม
อืม
เพราะจอมพลป.พิบูลสงครามประกาศสงครามกับอังกฤษอเมริกา
ค่ะ
นะ นี่ถ้าเผื่อว่าไม่มีเสรีไทยเนี่ย ไทยก็จะถูก ประณามแพ้สงครามเช่นเดียวกับเยอรมัน อิตาลี ญี่ปุ่น แต่กระบวนการเสรีไทยนั้นทำงานจนกระทั่ง อังกฤษอเมริการรับรอง
ค่ะ
เราถึงเป็นประเทศที่ไม่เสียเอกราช เสรีไทยเกิดขึ้นมา โดยใช้ธรรมศาสตร์เป็นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นธรรมศาสตร์นั้นเป็นที่ที่ฝึกคนให้มีความกล้าหาญทางจริยธรรม
อืม
แล้วคนที่จบธรรมศาสตร์สมัยก่อนนี่ครับ ต้องเข้าไปดูว่าในคุกเขาอยู่กันยังไง ผมว่าสมัยนี้คนจบปริญญาไม่เคยสนใจเลยในคุกอยู่กันยังไง สมัยก่อนยังไม่มีสลัมนะครับถ้ามีสลัมต้องไปดูสลัมอยู่ยังไง
ค่ะ อืม
เพราะเรามีการศึกษาสูงเราจะต้องอุทิศตัวเพื่อคนที่เขายากไร้กว่าเรา ถ้าเช่นนั้นแล้วก็เป็นการศึกษาที่ถูกต้อง
เหมือนอาจารย์บอกว่ามีอยู่2-3ประเด็นประเด็นหนึ่งอาจารย์บอกว่ามันต้องเป็นความรู้ที่เข้าถึงและเปิดโอกาสให้คนที่เรียกว่าหลากหลายเข้ามาถึงได้อย่างคุณเตียงอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์จะบอกว่าในฐานะของนักวิชาการหรือคนที่ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยอ่ะคุณต้องเห็นคนอื่นๆแล้วทำเพื่อ คนที่อาจจะยากไร้อาจารย์ใช้คำว่ายากไร้กว่าเราอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าทั้งดีและทั้งงามที่มหาลัยเองควรต้องทำให้มันเกิด
ถูกต้องครับ
อืมอาจารย์คะงั้นถามอาจารย์นิดนึงปัจจุบันมันอาจจะไม่ได้อย่างที่อาจารย์ตั้งใจไว้หรืออาจารย์เป็นอุดมคติแบบอาจารย์อาจารย์คิดว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่านักวิชาการร่วมสมัยมันน่าจะมีภารกิจอะไรบ้างถ้าเป็นคนที่เป็นอาจารย์หรือเป็นนักวิจัยที่อยู่ตรงนั้นหรือว่ารวมไปถึงมหาลัยอื่นด้วยอาจารย์อยากเห็นเขาทำอะไรเป็นพันธกิจที่คิดว่ามันจะตอบโจทย์
อาจารย์นะครับ
ใช่ค่ะ
อย่านึกว่าตัวได้ปริญญาสูงมาแล้ว รู้หมดทุกอย่างแล้ว นี่อันตรายมาก อาจารย์ควรจะเรียนจากลูกศิษย์
ค่ะ
ควรจะเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน
อืม
พระพุทธเจ้าตรัสสอนเลยนะครับ สิ่งสำคัญสำหรับมนุษย์คือกัลยาณมิตร
อืม
กัลยาณมิตรคือเรา พร้อมที่จะเรียน
ค่ะ
ฟัง จากสิ่งที่ของเขาเตือนเรา ฟังในสิ่งที่เราไม่อยากฟัง เนี่ยผมว่าถ้าอาจารย์เป็นกัลยาณมิตรกับลูกศิษย์ ลูกศิษย์เรียนจากอาจารย์ อาจารย์จะเรียนจากลูกศิษย์ จุฬาจะเป็นจุดสำคัญในการเปลี่ยนแปลงอาจารย์ เปลี่ยนแปลงลูกศิษย์ เปลี่ยนแปลงสังคมของเรา อันนี้ดีกว่าไปมุ่งขยายเดียว จะต้องไต่เต้าเอาใหญ่เอาโตอะไรต่างๆ ผมว่าเราผิดเป้าหมายนะครับ
ค่ะ
ไอ้เรื่องใหญ่โตโอฬารเนี่ยมันเป็นของปลอม แต่ของจริงคือกัลยาณมิตร เป็นเพื่อนกัน
งั้น
ลูกศิษย์เรียนจากครูครูเรียนจากลูกศิษย์นี่แหละครับเป็นหัวใจของการศึกษา
อาจารย์กำลังบอกว่า เราต้องรับฟังเสียงอื่นๆซึ่งเป็นทั้งเสียงอาจจะเป็นเสียงเชิงบวกหรือกระทั่งเสียงเชิงลบที่เป็นกึ่งอะไรกระตุ้นให้เราเรียนรู้ว่ามันมีสิ่งใดผิดสิ่งใดพลาดก็ต้องปรับมากขึ้น อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วมันไม่ง่ายเนาะอาจารย์ที่จะไปนั่งบอกว่าเอ้ยเหมือนกับยูบอกเอ้ยเธอผิดเธอไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีวิธีอะไรที่จะทำให้มันไปในเชิงบวกบวกไหมคะการเปิดใจมันไม่ง่ายเนาะกับครั้งแรกๆที่จะต้องรับฟัง
ทุกอย่างมันไม่ง่ายครับ
ค่ะ
ทุกอย่างไม่ง่ายแต่อย่าลืมนะครับ เมื่อเราเริ่ม เรียนภาษาไทย
ค่ะ
มันก็ไม่ง่ายอย่างเรารู้ภาษาไทยอย่างดี
อืม
ทีหลังเราเรียนภาษาอังกฤษมันก็ไม่ง่ายเราก็รู้ภาษาอังกฤษอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
เราเรียนคณิตศาสตร์ก็ไม่ใช่ง่ายเรารู้ได้คณิตศาสตร์พิชคณิตเลขาคณิตทุกอย่างที่มันยากเนี่ยเราเรียนได้ทั้งนั้น
อืม
แต่การเรียนรู้ทั้งหมดส่วนมากเป็นการเรียนรู้เพื่อพัฒนาหัวสมองเพื่อเราเก่งอย่างเดียว
ค่ะ
แต่สิ่งซึ่งสำคัญกว่าหัวสมองคือหัวใจเราไม่สนใจเลยครับ
อืม
เพราะหัวใจเนี่ยเป็นที่ที่เรามีชีวิตหัวใจหายใจออกมาแต่ละครั้งนั้นช่วยเรามีชีวิตถ้าเรารู้จักฝึกหัวใจนะครับยิ่งกว่าหัวสมอง
อืม
นั่นแหละเราจะกลับมาหาความเป็นมนุษย์
อืม
เพราะเราไปเชื่อฝรั่งนะครับ เพราะว่าตั้งโดยเฉพาะฝรั่งสมัยใหม่ปรัชญาสมัยใหม่เนี่ย เรเน่เดคาร์ตบอก cogito ergo sum เพราะฉันคิด ฉันจะมีความรู้เราเลยเน้นที่ความคิดกันมากเลย แต่พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าอานาปานสติ เพราะฉันหายใจฉันจึงมีชีวิต
อืม
แต่คนปฏิเสธพระพุทธเจ้าลองหยุดหายใจสัก10 นาทีสิครับ
<chuckles>
แล้วถ้าคนสามารถหายใจนะครับ
ไม่ได้นะ ค่ะ
หายใจตั้งใจหายใจคุณสามารถหายใจลึกๆคุณสามารถเปลี่ยนความเกลียดให้เป็นความรักได้
อืม
เปลี่ยนความโลภ ให้เป็นเมตตากรุณาได้นี่หัวใจนี่ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างอื่นเลยนะครับ
อืม
สอนให้รู้จักตัวเอง และเราเองมีคุณค่าแก่ตัวเราเองและคุณค่านี้จะช่วยเราลดความเห็นแก่ตัวเมื่อลดความเห็นแก่ตัวมากเท่าไหร่เราจะเอื้ออาทรต่อสรรพสัตว์มากเท่านั้น หัวใจของมนุษย์ควรจะเป็นอย่างนี้มหาวิทยาลัยควรจะสอนเช่นนี้ครับ
อาจารย์อยากให้เรากลับไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่มีเขายกระดับจิตใจที่สูงมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นนักวิชาการหรืออาจารย์ในมหาวิทยาลัย
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์กำลังบอกว่าเราเองอาจจะอยู่ในระบบความรู้จนอาจจะถูกความรู้กลืน
ครับ
แล้วเราไม่รู้ว่าเรากำลังถูกอะไรนะเบี่ยงเบนให้เข้าไปสู่ มิจฉาหรือมิจฉาทิฏฐิหรือมิจฉาอวิชชาอะไรก็ตามทีแต่การจะบอกว่าเราต้องยกตัวเองขึ้นมาอย่างนั้นหรือเปล่า
หัวใจของเราเนี่ย
ค่ะ
คือเราเป็นมนุษย์นะครับ
ค่ะ
แต่บางทีวิชาการต่างๆเนี่ยมันให้เราลืมความเป็นมนุษย์
อืม
เราอยากจะเป็น สิ่งซึ่งเขายกย่องเรา
ค่ะ
เราอยากจะเป็นด็อกเตอร์เราอยากจะเป็น professor
อืม
เราอยากจะเป็นอะไรต่างๆซึ่งมันของเทียมทั้งนั้นไม่ใช่ของจริงครับ
อืม
ของจริงคือมนุษย์
ค่ะ
มนุษย์คือผู้ซึ่งสามารถฝึกตัวเอง
อืม
เพื่อลดความเห็นแก่ตัว
อืม
เพื่อเอื้ออาทรต่อสรรพสัตว์อันนี้คือหัวใจของมนุษย์ครับ
ค่ะ
มนุษย์เราต่างจากสัตว์ตรงนี้เองเพราะว่าสัตว์เขาไม่สามารถทำได้ถึงขนาดนี้มนุษย์เนี่ยได้เปรียบสัตว์ต่างๆแล้วแต่ทำไมจึงเราทำตัวแพ้สัตว์ครับ
อืม อืม
หลายครั้งเราทำตัวแพ้สัตว์เพราะอย่างน้อยสัตว์หลายประเภทไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันแต่เรานี่เบียดเบียนสารพัดแล้วเดี๋ยวนี้ใช้เทคโนโลยีต่างๆเบียดเบียนร้อยแปดพันประการเลยครับ
ค่ะ
ถึงเราไม่เบียดเบียนเองก็ปล่อยครับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ซะ
ค่ะ
อันนี้หลับหูหลับตาเนี่ยใช้ไม่ได้ครับ เราต้องเห็นว่าสิ่งที่เป็นของเลวร้ายนี่เราต้องกล้าอย่างน้อยต้องกล้าพูด
อืม
กล้าเตือนกล้าแสดงความเห็น
อือ
ให้เห็นว่าเมืองไทยนี่มีผู้ซึ่งสามารถเตือนสติและการเตือนสตินั้นจะช่วยจะไม่ใช่ช่วยคนเพียงจำนวนน้อยครับมันอาจช่วยคนจำนวนมากด้วย
ค่ะ แล้วเหมือนกับอาจารย์มีภาพแล้วแหละว่านักวิชาการหรือว่าปัญญาชนที่อยากให้เป็นแบบนี้แล้วเหมือนกับเวลาเราคุยของอาจารย์มหาวิทยาลัยมันดูมีอีกกลุ่มหนึ่งเนาะเมื่อทำงานกับสังคมอะค่ะเราจะเชื่อมโยงให้คนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยอะทำงานร่วมกับคนในสังคมหรือภาคส่วนอื่นๆได้ยังไงได้บ้างไหมคะอาจารย์
ผมอยากให้อาจารย์ทั้งหลายดูตัวอย่างสิครับ อาจารย์ปรีดีพนมยงค์เนี่ย ท่านสอนที่ธรรมศาสตร์
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันท่านใช้ธรรมศาสตร์นั้น เป็นที่ทำงานของเสรีไทย
อืม
เพื่อปลดปล่อยประเทศซึ่งเราไปประกาศสงครามกับอังกฤษอเมริกา
อืม
และเสรีไทยนี่สามารถ เปลี่ยนให้เราไม่แพ้สงครามได้
ค่ะ
และไม่ใช่เท่านั้นนะครับ
อืม
เมื่อคุณกำจัดพลางกูล
อืม
ลาอาจารย์ปรีดีไปติดต่อกับจีนให้จีนรับรองเราว่าตอนนั้นเราด่าจีนทุกอย่างเลย
ค่ะ อืม
ก่อนคุณกำจัดจะเดินทางไปลาอาจารย์ปรีดีทำเนียบสอดพระเจ้าช้าง
ค่ะ
อาจารย์ปรีดีบอกคุณกลับบอกคุณกำจัด ถ้าโชคดี2 เดือนพบกันนะ ถ้าโชคไม่ดีก็จะเสร็จสงคราม ถ้าโชคร้ายอย่างนั้นก็ ถืออุทิศชีวิต เพื่อชาติและ humanity ท่านใช้คำนี้นะครับ
อืม
ไม่ใช่เพื่อชาติอย่างเพื่อชาติและมนุษยชาติเราอย่าไปสนใจเฉพาะประเทศไทยนะเราต้องสนใจทุก มนุษยชาติทั้งหมด
ค่ะ
อย่างที่ผมเรียนแล้วไงอาจารย์ปรีดีถึงก็ตั้งสมัชชาเอเชียอาคเนย์ อาจารย์ อาวุธที่เราได้มาจากสัมพันธมิตรเนี่ยอาจารย์ส่งไปช่วยครับส่งไปช่วยอินโดนีเซีย จึงเรียกน้อยเอกราชส่งไปช่วยลาว
กำลังจะบอกว่าการที่เป็นนักวิชาการน่ะมันต้องคิดไม่ใช่แค่ตัวเองแต่คิดสำหรับประเทศชาติรวมไปถึงสิ่งร่วมมนุษยชาติแต่ว่า <chuckles> ในฐานะแบบอย่างเรานักวิชาการตัวเล็กๆเนาะมันมีอะไรที่ง่ายกว่านั้นไหมอาจารย์คือภารกิจของอาจารย์ปรีดีค่อนข้างยิ่งใหญ่แต่ว่าเด็กรุ่นใหม่อย่างเราอาจจะไม่ได้ไปถึงอาจารย์พอมีแบบแนวทางให้เราไหมคะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าดูถูกตัวเอง ทุกคนมีพุทธภาวะ
ค่ะ
นะครับเนี่ย ทางมหาทานก็บอกตถาคตคันพระ
ค่ะ
หรือพวกเควกเกอร์ก็บอกทุกคนมีพระผู้เป็นเจ้าอยู่ในตัวเองหมดเลย ถ้าเราคิดอย่างนี้แล้วเนี่ยเรามีสิ่งประเสริฐสุดในตัวเรา แล้วทำไมเราไม่ นับเอาสิ่งประเสริฐสุดนั้นมาใช้ประโยชน์ ให้เราเดินไปสู่ หนทางที่ขึ้นถึงสิ่งที่ประเสริฐสุดได้
ค่ะ
มนุษย์สามารถไปถึงสิ่งประเสริฐสุดได้นะครับ
อืม
อย่าไปแหย่ อย่าไปเห็นแก่อามิส อย่าไปเห็นแก่เงินทองชื่อเสียงซึ่งเป็นของปลอมทั้งนั้น
อืม
ต้องหาของจริงหาของแท้ และอันเนี้ยมันมีตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ปรีดีเนี่ยผมยกตัวอย่างให้เห็นเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
อาจารย์ป่วยอึ้งภากร ก็เป็นตัวอย่างที่ธรรมศาสตร์
อืม ค่ะ
นะนี่ให้ดูสิครับนะครับอันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
ดูคนเหล่านี้ เขาเป็นแบบอย่างให้เราเจริญรอยตามเขาได้
อาจารย์คะได้ภาพของที่อาจารย์บอกแล้วเนาะว่ามหาวิทยาลัยควรมีเขาเรียกว่าพันธกิจอย่างไรในขณะที่ตัวอาจารย์หรือว่านักวิชาการเนี่ยก็มีพันธกิจได้เหมือนกันไม่ต้องใหญ่โตอย่างที่อาจารย์บอกแค่ว่าตัวเองอะเคารพนับถือตัวเอง
ครับ
แล้วก็ทำหน้างานที่ตัวเองคิดว่ามันเป็นประโยชน์
ครับ
กับทุกคนรวมไปถึงสิ่งที่อาจารย์ตอบตอนต้นก็คือต้องดีและงามซึ่งแปลว่ามองเห็นคนอื่นๆที่อาจจะ เท่าเรามากกว่าเรารวมไปถึงคนที่น้อยกว่าเราอันนี้คือโจทย์ของอาจารย์เนาะอาจารย์อยากฝากอะไรกับท่านผู้ฟังหรือสังคมไหมคะว่าเราจะไปสู่ความหวังแบบนี้ได้ยังไงบ้าง
ต้องมีความกล้าต้องไม่กลัว สอนอย่างดีที่สุด
อืม
แต่งหนังสืออย่างดีที่สุด อุทิศชีวิตเพื่อลูกศิษย์ที่สุดคนอย่างนี้สิครับที่มีอิทธิพล
อืม
ในมหาวิทยาลัยแล้วไม่จะมองลืมเรามองข้ามคนเหล่านี้ไป
ค่ะ
มองที่คนใหญ่คนโต และเมืองไทยนี่เป็นที่น่าเสียดาย อุดหนุนในทางความโลภโกรธหลงกันเกินความจำเป็นไป
ค่ะ เหมือนอาจารย์กำลังจะบอกว่าสังคมเองก็ส่วนหนึ่งก็ไปถือหาง แล้วก็ยังยกย่องคนบางคนที่อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ดีและงามอย่างที่อาจารย์ว่า
ครับ ถูกต้อง
แล้วเราจะทำให้สังคมเปลี่ยนหรือว่ามองในมุมมองใหม่ได้ยังไงคะอาจารย์
นี่ครับต้องเลือก
อืมต้องเลือก
เลือกแล้วก็เลือกในสิ่งที่ถูกต้อง คือถ้าเราเห็นว่าคนที่เขาเดือดร้อนมากกว่าเรามีมาก
ค่ะ
ทำยังไงเราจะอุทิศตัวเพื่อเขา
อืม
อย่าไปสอนคนจนครับ ไปเรียนรู้จากคนจน แล้วเราจะได้ความรู้มากเลยหลายอย่างในคนจนเขารู้ดีกว่าเราเยอะเลย
ค่ะ
ผมเนี่ย ฉลาดเฉลียวขึ้นมาได้เนี่ยเพราะอาศัยคนจนนะครับ
ค่ะ
เมื่อผมเดือดร้อนเนี่ยคนจนเขาดูแลผมมากเลยถึงก็ทำใบสี คนอาจจะไม่เชื่อเรื่องใบสี ใบสีแล้วเนี่ยเขาต่อยออกมาเขาบอกโอ้ไข่ไม่บุบสลายอาจารย์ไม่ถูกจับแน่ นะ ยกตัวอย่างนะครับแล้วผมเดือดร้อนเนี่ยเขามานวดให้เขาหายาสมุนไพรให้อันนี้มันมีความหมายมากนะครับ
ค่ะ
ไม่เหมือนกับยา ฝรั่งที่เราไปซื้อเอาเงินซื้อเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้
อืม
แต่ยากลางบ้านที่เขาทำให้ที่เขานวดให้เขาฝังเข็มให้
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ครับเราอย่าไปมองข้ามเพราะเป็นของจริงของแท้ที่เขาทำให้เราด้วยความรักด้วยความ
อืม
เชื่อ
เชื่อใจ
ในคุณงามความดีของเรา
อาจารย์เหมือนส่วนหนึ่งอาจารย์บอกว่ามันต้องกลับไปสู่ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ต่อมนุษย์หรือคนต่อคนที่มันเท่ากันโดยไม่ต้องมองว่ามันจนหรือมันมีหรืออะไรมากกว่ากันโดยเรื่องของความรู้ด้วย
ถูกต้อง นี่แหละสำคัญ
อืม
นี่แหละสำคัญ
ค่ะ
นะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นลูกกษัตริย์เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วท่านออกมาเป็นอะไรท่านออกมาเป็นขอทานนะครับภิกขุแปลว่าผู้ขอ
อืม ค่ะ
ภิกขุขอถ้าไม่มีใครให้ก็อดตาย
อืม
เนี่ย นี่เป็นตัวอย่างประเสริฐเลยครับ
ค่ะ
ศาสนาพุทธที่แพร่หลายทุกวันนี้เนี่ยพระองค์พระศาสดาท่านเป็นตัวอย่าง
อืม
ท่านเป็นตัวอย่างให้เราเห็นเลยว่า
ค่ะ
ทำได้ทำได้ต้องการจะทำแล้วทำได้
อืมความหวังของอาจารย์กับบ้านเมืองเรามีอะไรบ้างถ้าพูดถึงสิ่งที่ผ่านมาที่อาจารย์เล่าให้ฟัง
ความผมเนี่ยเดือนมีนาคมเนี่ยผม92แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ผมยังเชื่อว่าเมืองไทยจะต้องดีขึ้น
อืม
แม้มหาวิทยาลัยส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำหน้าที่ของตัว
ค่ะ
แต่ครูบาอาจารย์บางคนมหาวิทยาลัยนี่น่านับถือ
ค่ะ
แล้วเราจะมีสื่อนอกกระแสหลัก สื่อนอกกระแสหลักนี่ มีการศึกษานอกกระแสหลักเดี๋ยวนี้นะครับไม่เพียงนิสิตนักศึกษาครับผมเห็นคนไทยมีกลิ่นมากขึ้นทุกทีเลย
อืม
โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เพราะฉะนั้นผมเราจับตาดูคนรุ่นใหม่
ค่ะ
คนรุ่นใหม่เรียนรู้จากคนรุ่นใหม่แล้วเราจะเดินถูกทาง มหาวิทยาลัยก็ต้องเรียนจากคนรุ่นใหม่มหาวิทยาลัยอย่าหลับตาเรียนแต่จากฝรั่งมังค่าอย่างเดียว ฝรั่งมังค่าที่น่ารักก็มีแต่ฝรั่งมังค่าเหล่านั้นก็จะต้องเป็นฝรั่งมังค่าที่ยืนหยัดเพื่อความถูกต้องเพื่อความดีงามเพื่อเสรีประชาธิปไตย
ขอบคุณอาจารย์มากวันนี้เห็นภาพเขาเรียกอนาคตที่ไม่ใช่แค่อาจารย์เราเชื่อว่าหลายคนก็หวังคล้ายๆที่อาจารย์อยากจะเห็นนะคะแล้วเราก็อยากจะร่วมลงทุนกับสิ่งที่เรียกว่าอนาคตที่เราอยากได้อาจารย์คะขออย่างนี้ค่ะเนื่องจากว่าวันนี้เราใกล้วันปีใหม่แล้วอยากให้อาจารย์อวยพรให้กับท่านผู้ฟังแล้วก็คนอื่นๆด้วยค่ะอาจารย์
พรเนี่ยแปลว่าสิ่งที่ประเสริฐนะครับแล้วสิ่งที่ประเสริฐนั้นไม่มีใครให้คุณได้คุณต้องให้ตัวคุณเองเวลาพระท่านให้พรนะครับอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะอายุวันโนสุขังพลังจะมีอายุไม่ใช่อายุยืนอย่างผมอายุมีพลังแห่งชีวิตวันนะคุณจะไม่ใช่ ผิวพรรณผ่องใสวันนั้นคุณแสดงว่าร่างกายคุณเรียบร้อยสุขะสุขทั้งกายสุขทั้งใจ และพละเนี่ยความกล้าหาญทั้งทางร่างกายทางจริยธรรมพรทั้งสี่นี้จะขึ้นจะได้จากไหนครับอภิวาทนาสีลิสรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตัว รู้จักเรียน จากผู้ที่ควรจะเรียน อันนี้แหละครับเป็นพรอันประเสริฐ และหวังว่าท่านทั้งหลายจะได้พรอันประเสริฐจากตัวท่านเอง จากคนที่ท่านเคารพนับถือ และท่านก็จะเจริญงอกงามทั้งอายุทั้งวรรณะทั้งสุขะพละ
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ในวันนี้มากเลยนะคะค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ เรายังมาคุยกันต่อในประเด็นเรื่องความหวังค่ะ อย่าลืมติดตามรับฟังกันนะคะวันอาทิตย์หน้าประมาณ 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาครึ่งโดยประมาณค่ะ ที่จุฬา Radio Plus FM 101.5 MHz นะคะ วันนี้คุยนอกกรอบกับวิจัยสังคมขอลาท่านผู้ฟังไปพร้อมกับความห่วงใยนะคะ ขอให้ท่านดูแลสุขภาพค่ะ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะขึ้นเรื่อยๆ รักษาสุขภาพและดูแลร่างกายและจิตใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ